ไหนเนี่ย
เก่าพามา
คนที่ไหน
วัดอินทรามเนี่ยค่ะ
อ๋อวัดอินทราม
ใกล้วัดสะพานสูงเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่เคยไปที่นะ
จ้ะ
มีอะไรบ้างกับวัดนั้น
มานั่งข้างในก่อนไม่ได้ร้อนพี่บอม
ฉันก็มีแต่ปู่ย่าตายายไม่เคยได้ไป
เจ้าวาดวัดอะไรเจ้าวาดชื่ออะไร
ชื่ออาจารย์
เดียวอาจารย์เดียวมานี่เลย
พ่อผัน
แล้วพระเก่าๆอ่ะ เขามีพระอะไรที่ไปไหว้บ้าง
หลวงพ่อผันเนี่ยค่ะ
กับรอยพระพุทธบาท
อ๋อรอยพระพุทธบาทโอเค
แล้วก็หลวงปู่เอี่ยม
ผู้หญิงก็เคยมาที่นี่ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
ผู้เอี่ยมศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
อ่ะ
นี่ฉันมันแน่นแน่นหน้าอกอยู่บ่อย
ที่ลงไปวิทยาทานนะ เป็นอะไร
แน่นหน้าอก
นะป๋าเป็นไร
ผมเป็นโรคหัวใจเหนื่อยง่าย
จ้ะ
เบาหวาน
โอ้ เอาให้อธิษฐานเอานะป๋านะให้คุณพี่เขาอธิษฐานบ้างนะอธิษฐานเลยให้ อธิษฐานอยากอธิษฐานอะไรอธิษฐานเลยเนาะ
เหนื่อยง่าย
อธิษฐานเลยให้ร่างกายดีอะไรก็พูดไป เงินงาน สุขภาพความรักอธิษฐานเอาอธิษฐานไป ท่านช่วยเดี๋ยวนี้เลย
จะต้องโดนผ่านไหมเนี่ย
มันอยู่ที่เราอันนี้ผมพูดไม่ได้ ผมไม่ใช่หมอ ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไล่ผีแก้คุณไสยให้นะ ถ้าร่างกายมันดีแล้วก็พิจารณาเอาเอง นะฮะอันนี้ผมพูดถูกไหม ใช่ไหม เราช่วยฟรีอยู่แล้วนะฮะ
มันหนักอยู่ที่หัวตลอด
ก็มีนะเมื่อวานซื้อหรืออะไรผมไม่รู้หลายวันแล้วเนี่ยในคลิปอ่ะ พี่เขาเป็นเจ้าของเพชร ชาว อินเดีย10 สาขาในเมืองไทยเลย
ผมดูดิ
ก็นั่นแหละเขาวิ่งมาหาผมตลอดนั่นน่ะ เข้าใจไหม
มาหลายครั้ง
ก็มาหลายครั้งนะชอบมาแอบมาดึกๆเนี่ยตอนนี้ให้เข้าคิวแล้ว ร่างกายเขาดีปลอไปแล้วเข้าใจไหม
ดูในคลิปเขาบอกว่าหมอจะนัดผ่า
แต่เขาหนีไง <laughs> เขาหนีมาเขาบอกว่าร่างกายเขาดีแล้วอันนี้เขาหนีเองไงอันนี้ผมไม่ได้ไป ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยเขาตัดสินใจของเขาเองใช่ไหมผมไม่ใช่หมอถูกต้องไหม
คือมันเหนื่อย
คือร่างกายพี่เพชรเขาดีแล้วไงเข้าใจไหมเขาก็พิจารณาตัวของเขาเองจริงเปล่า
พอหายแล้วเขาก็ หนีไป
เขาก็มาเสริมเรื่อยๆเขาก็มาเสริมแล้วก็ช่วยเขาฟรีตลอดนั่นแหละเราช่วยทุกศาสนาแหละนะป่านะ
เหนื่อยง่าย
เอาละมา เดี๋ยวเอาเท้าวางให้ เอามาพร้อมกันเลยเดี๋ยวหมดพลังนะยุ่งเลยนะหมดพลังเนี่ยมาเนี่ยเป็นอะไรก็อธิษฐานเอาเอง นะ ปวดตรงไหนคุณป้าปวดตรงไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวทีละคู่แล้วกัน เอาไปเอาอธิษฐานไปก่อนเลย ป๋าเป็นไรบ้างจุดไหน ร่างกายเป็นตรงไหนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน
ขาแข็ง
ฮะ
ขาแข็ง
ขาแข็งแล้วอะไรอีก
แล้วก็ที่ว่าเป็นโรคหัวใจความดันไขมันเบาหวาน
โอเคคุณป้าเป็นไร
ขาเหมือนแสบร้อนนะคะมีเหมือนเป็นพริกอะเหมือนแสบร้อนไปหมดเลยแล้วก็สายตาเนี่ยจะมัวตลอด
สับปะรดใช่ไหม
ค่ะแสบร้อน
มันเป็นอะไรกับสับปะรดอ่ะ ภาษาเขาเรียกภาษาโบราณใช่ไหม เด็กๆรุ่นนี้ก็จะไม่ค่อยทันกันใช่ไหม เอา มีดหมอเคาะให้นะ เอา มีดหมออันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะ มาเคาะให้เนี่ย หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ
พอดีพูดพร้อมกันเลย
ดีแล้วนะเนี่ย ทำคนละ300นะเนี่ย วัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์นะอุทิศงูเปรตพญานาค
ค่ะ ค่ะ
อสุรกายพญายมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด มดกับปลวกด้วย ไม่มีอะไรนี่ดีแล้ว นี่ยังไม่ดีเท่าไหร่เคาะก่อน ใกล้จะสุกแล้วจะกินได้แล้ว
ทุเรียนหมอนทอง
ไม่ใช่ทุเรียนนะ เอาดีแล้วนั้นเนี่ย เอ้าขาลองเดินดู โล่งไหมเอาทีละคู่ก่อนไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดินดูก่อน
แสง
เพราะผีมันออกแล้วมันก็จะโล่งเองอ่ะลองเดินก่อน
ดู
เดินก่อนเดินก่อน
โอเค
เอาเดินไปก่อนเดินไปเดินไป
เดินเลย
อ้าว
ไอ้น้องก็เดินมา
คุณพี่ผู้หญิงเดินก่อนเราไม่ต้องเรานั่งอยู่เรานั่งอยู่เป็นไงพี่ผู้หญิงโล่งยัง
ค่ะ
0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70ค่ะ
แล้วคุณลุงเป็นยังไงโล่งยัง
โล่งเบา
หายใจดีขึ้นไหม
ดีครับ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
90
90แล้วโอเคเอาไปทำบุญนะ
เบา
ไปทำบุญนู่นที่นี่เราช่วยฟรีอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะได้ คนละ 300นะคะ
เอามา พี่มาโอ้นี่เลยพี่ผู้หญิงมาตรงนี้พี่ผู้หญิงมาตรงนี้
แม่นั่งได้เปล่า
มาคุณแม่มา
นั่งไม่ได้ลูก
ไม่เป็นไร
นั่งได้ไหมเดี๋ยวไปทำหมอ
เดี๋ยวได้
นั่งไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหลังรองอยู่
นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร
หลังรองอยู่
จับไปให้จับไปให้เอาโทษนะโทษ
อันนี้ นั่งนี่ก่อน นั่งนี่ก่อนแล้วค่อยลูดตัวลงไป
ค่ะ
นั่งก่อนแล้วค่อยลูดตัวลงไป นั่งก่อนแล้วค่อยลูดตัวลงไป อ่ะลูดตัวลงไปได้บ้างไม่
ขอโทษนะคะ
ค่อยๆค่อยๆลื่นลงมา
เป็นไรฮะ
ไม่ต้องรีบค่อยๆ
เอา
ยืดเลยค่อยๆ
ค่อยๆลง
ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเอาตรงนี้อ่ะนั่งตรงนี้เลยสบายสบายไปเลย สบายสบายไปเลย
ค่ะ
โหนี้หนักหน่อยนะเนี่ยคู่นี้โดนเยอะไปทำสักคนละ600ได้ไหม
ได้ค่ะ
วัดไหนก็ได้นะใกล้บ้านนะพี่นะ
ค่ะ
ไปคิดเนี่ยเนี่ยนี่โดนคุณไสยโดยตรงนะ
จ้ะ
เขาจะทำให้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเลยนะ
โอ้โหถึงว่า
เป็นยังไงบ้างอาการตอนนี้เป็นยังไง
มันหนักไปหมดเลยค่ะ
หนักไปหมดใช่ไหมเดี๋ยวจะเคาะขับออกเลย
ไปวัดกันได้ยัง
อันนี้ มดปลวกพญานาคแดง
คนละ300
ไปวัด
พญายม
มาปล่อยเนี่ย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนี่จะต่ออายุให้ด้วยนะ
จ้ะ
ที่ไม้จะไปวัดใกล้ วัดหลวงปู่อิ่มนี่ไงใกล้
จริงคุณครูบาธรรมชัยด้วยให้ท่านมาช่วยอีกแรง
นอนก็ฝันร้ายทุกวัน
นอนฝันร้ายใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ฝันถึงอะไรฮะ
โอ้บอกไม่ถูกเลยค่ะไปไหนมาไหนมันก็เข้าป่าเข้ารก
นึกว่าฝันถึงเลข
<laughs> ดีแล้วนะ
อยากได้จังเลย
ดีแล้วนะเนี่ย มาลุกขึ้นเดินฮะเดินได้สบายแล้วเสกตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว
ต้องใส่ไม้ถือไม้เท้า
เดินเลยไม่ต้องถือไม่ต้องถือเดินเลยเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
ล่วงหน้าวัน
ไม่ ต้องถือ
เดินไม่เอา
นั่นแหละเก่งคุณป้า
ตัวมันหนัก
น้อย
ค่อยๆเดิน
จะล้มขมำข้างหน้า
เดินช้าๆแยกขาออก เอามือกลางลงเอามือกลางก็ได้นั่นแหละ นั่นแหละเก่งแล้วมา ช้าๆนะค่อยๆมาหาผม นะช้าๆอย่าไม่ต้องรีบเอาขานั่นแหละขากลางๆนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว นี่ไปทำบุญอย่างเดียวให้เจ้ากรรมเขาไป
โอ้ก็จะถึงวัด
ที่สิงอยู่ในตัวไปเกิดเลย
ก็จะถึงวัดกลับนี่ชั่วโมง
นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเจมา อ้าวโล่งไหมคุณป้าโล่งไหมอ้าว0 ถึง 100มันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็โล่งเก่าหน่อยนะคะ
ได้ไหม
หายใจไม่ออก
ไม่เป็นไรมันดีขึ้นก็ใช้ได้แล้วมาแล้วไปรีบไปทำบุญอ่ะนี่เป็นไร
มาได้ไหม
นี่ติดบน ติดบนติดบนติดบน อันนี้ทำเท่าไหร่600ใช่ไหมวัดไหนก็ได้ติดบนบอกว่าขอแก้บนนะอุทิศงูพญานาคผีที่โหงเจ้ากรรมทั้งหมด พญายมด้วยเนาะท่านคุ้มครอง
ได้600
เอาหายแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนี่
เรานี่คนโบราณ
เดิน
เราคนโบราณเราเดิน
จ้ะเดิน
ตรงน้ำ
ไล่ไปเดินเนาะ
ค่ะ
ไงโล่งไหม
โล่งค่ะ
0 ถึง 100มันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100% เลย
ดีแล้วโชคดีนะไปรีบไปทำบุญนะพี่
ค่ะ
เดี๋ยวมาทำบุญเอาใบ
ไป